สวัสดีครับ นี่มาพบกับ พี เจ Channel นี่เราจะมาถางหญ้าหน้าบ้าน นี่ครับ ถางไปนิดหน่อยนะครับ อยู่ว่างๆครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปลง หน้าบ้านก็มีขนุนครับ เนี่ยขนุน ใกล้จะสุกแล้วครับ นี่ก็เป็นดอกแค ต้นดอกแคหน้าบ้าน หญ้ารกครับ อยู่บ้านก็ถางหญ้าไปครับ เสร็จแล้วครับ ถางหญ้าหน้าบ้าน สะอาดเลย มีเสียงรถรบกวนนะครับบ้านติดถนน สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณ ที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ